สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog ผมเพิ่งอ่านหนังสือ Harry Potter เล่มที่สองสำหรับวันนี้อ่านประมาณ 22 นาที แล้วก็อ่าน สามหน้า ภายใน 21 22 นาที อ่า แล้วก็ถึง หน้าประมาณ150 150หน้าเล่มที่สอง แล้วก็ในวิดีโอ เมื่อวานอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องช่วง นั้นที่อ่านมาแล้วเมื่อวาน ก็มีปัญหากับ แมวสัตว์เลี้ยงของพนักงานหนึ่งคนที่ โรงเรียนฮอกวอตส์ใช่ไหมครับ เป็นเขาเรียกว่า ชื่อว่าฟิลช์ครับคิดว่าเป็น นามสกุลฟิลช์แล้วก็แมวของเขา อ่าตอนฆ่า จากเวทมนต์ แล้ว แล้ว เวทมนต์ร้าย แล้วก็เขา คิดว่าคนที่ทำคือแฮร์รี่แต่ว่าในส่วนที่อ่านมาวันนี้ดัมเบิลดอร์แล้วก็ ศาสตราจารย์คนอื่นมาสืบสวนสอบสวนในสถานการณ์นี้แล้วก็ กล่าวว่าไม่น่าจะไม่ใช่เป็นแฮร์รี่ไม่ใช่เป็นเพื่อนของแฮร์รี่เพราะว่าที่ทำร้ายแบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ฆ่า แค่เปลี่ยนแมวเป็นหิน ก็ทำให้แมวเป็นหินเดี๋ยวไม่ฆ่า แล้วก็แต่ว่าถ้าจะใช้เวทมนต์แบบนี้ ต้องมีอำนาจแล้วก็ความสามารถสูงสูงสูงกว่า จะสูงกว่าเด็กนักเรียนในระดับสอง เท่ากับแฮร์รี่กับเพื่อนๆก็เขาตัดสินใจว่าไม่ใช่เป็นแฮร์รี่ ครับ แล้วก็บอกว่า เอ่ม จริงๆแล้วไม่ตายแล้วก็เขาไป รักษาแมวได้ กลับเปลี่ยนกลับมาเป็นธรรมดาได้จะมีวิธีทำ แล้วก็ฟิลช่วงเวลาที่เขาจะ พยายาม บอกทุกคนอื่นว่าแฮร์รี่เป็นคนที่ ทำร้ายที่ทำอะไรแบบนี้ ช่วงนั้นฟิลช์มา บอกทุกคนว่า เขาเป็น เรียกว่าอะไร ส ชุบ <laughs> ขึ้นมาออกหลุดออกจากสมอง จะไม่ได้แต่ว่าไม่มีคำพิเศษสำหรับ ที่อธิบายที่เรียกเขาเรียกเองว่าเป็นอันนี้ แต่ว่าไม่ค่อยอธิบายว่า คำนั้นแปลว่าอะไรแต่ว่าผมสงสัยว่าน่าจะแปลว่าเขาเป็น พ่อมดแต่ว่าไม่มีเวทมนต์หรือ ไม่เก่งในการใช้เวทมนต์ นะครับ ก็เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็น สิ่งที่จะ อธิบายสิ่งที่ เกิดขึ้น ในช่วงนี้ด้วยว่าเขาสื่อ อ่า อะไรนะเขาสื่อเป็น like course เป็นการศึกษากับเรื่องใช้เวทมนต์แต่ว่าก็เป็นระบบที่จะสอนเขาวิธี ทำเวทมนต์เวทมนต์ดีนะครับน่าจะสำหรับคนที่ทำเวทมนต์ไม่ค่อยดี โอเคนะครับเดี๋ยวมาอธิบายว่าแปลว่าอะไร แต่ผมสงสัยว่าอาจจะแปลว่าเขาไม่ค่อยดีในการ ใช้เวทมนต์ โอเค สำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ